อุ้ยพี่ อุ้ยแกงเสียบแห้งได้แนวนี้ มันแข็งดี ครับพี่น้อง เห็ดระโงก ครับพี่น้องเห็ดจักดอกจังไหนเนาะ เห็ดไปแกงครับพี่น้อง แกงให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ เห็ดออกบ่หลายครับ โอ้ได้เก็บน้ำบ่ โอ้ ครับพี่น้อง ใส่น้ำหน่อยๆเนาะ แกงแล้วเอเล่อยู่ครับเบิ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับจองเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวก็สิพาไปหาเห็ดครับมื้อนี้พิกัดกับพิกัดเก่าแล้วครับป่าบันบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เขาก็ไปลุ้นน้ำกันครับกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ว่าสิได้พ่อแกงบ่เนาะไปครับไปเบิ่งครับเห็ดอึดแห้งครับพี่น้องไป หาเหล่มเอาน้ำคลองน้ำไหลครับพี่น้อง อ่ะดอกแหลกแหกมานเลยล่ะบางหันนี่ นี่ แนมอยากเล็กน้อยครับเห็ดผึ่งกับเตานี่
อุ้ยคือดอกใหญ่เด้อ
พุ่นพุ่นพุ่นตัวพุ่นดอกใหญ่ พี่ อุ้ยแกงเสียบแห้งได้แนวนี้ มันแข็งดีครับมันหยำกึดกึดดี เดือกข้วยกันหลายหลาย อุ้ย นี่ครับอุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งครับ ข้างกันนี่ ลมปองงองเลย แน่เกือบบ่เห็น นี่ครับโอ้ย แนมยากครับ ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่เลยคุณ สองครับ เอ้ย บานแล้ว บานแข็งครับ มาหลีออกอยู่นี่รูปนี่นะ โอ้ตัวน้อยๆมันก็สิบ่เอาเนาะ เทื่อมือมาไม่มาได้เก็บครับนี่สองสามดอกนี่ โอ้ยดอกนี่ ปาดสองดอกของตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ติดกันแบบใหญ่เลย โอ้ โอ้ย ดำแฮง ดำแฮงครับพี่น้อง พี่น้องครับ ดำคือหมึกเลยตัวนี้ โอ้ย โอ้ย ครับพี่น้อง เห็ดระโงก โอ้ ว่ามันไข่อีหยังเนาะ ไข่กะปอมได้แนวนี้ เป็นเหลียวๆแนวนี้ ผลต้นหนึ่งอยู่กับตาพุ่น อันนี้ก็บานถึงเบิด บ่าวทิวเก็บเสียไปเลยแหละ เบิ่ง โอ้ย มันไข่จนขึ้นบ่ได้ เปลือกมันหนาแฮงครับ ดอกจนขึ้นบ่ได้เนาะ เบิ่ง แต่เปลือกมันก็หนาว่ามันอิหยังล่ะ ไปหาเล็มไปเบิ่งบัด ครับพี่น้อง เห็ดจักดอกจังไดเนาะ แต่ก็พอได้เก็บอยู่ ขี้ลายก็เอาละ มันอึดเนาะ มันก็เป็นดอกแนวนี้เนาะพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะนี่ เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นล้างแกง โอ้ย คือก็ร้อยบาทเลย ออกจังไดดอกเห็ดนี่
อิหยัง
ใช่ แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้
แขะเนาะ
โอ้ เห็ดตับไตครับพี่น้อง อ๋อ อันนี้จูมมันหมื้อนี้คือแห้งแล้งเลยเนาะ แห้งแล้ง ล้างเห็ดไปแกงครับพี่น้อง แกงให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ เห็ดออกบ่หลายครับ ตอนนี้ก็สิปาดขี้ดินออกจากตีนมันก่อนนะครับ เห็ดระโงกกะจักจังไดเนาะครับพี่น้อง ดอกแห้งๆเนาะ เอาให้แม่ใหญ่น่ะ เทื่อเพิ่นอยากไปป่น บ่าวทิวสิมาล้างเห็ดตับเต่าหน่อย แกงซดน้ำให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้ส่ำนี้แล้วครับผม มีแต่ดอกงามๆเนาะ อุ้ย ดอกเห็ดครับพี่น้อง อุ้ย จุกุจุกุเลย ล้างสองน้ำ แกงเลยครับนี่ ยามเฮาล้างออกน้ำเป็นสี เป็นอันนี้เนาะ เป็นสีน้ำ เป็นอันนี้เลย โอ้ย ดอกจุ่มๆเลยครับ แกงกินแซ่บๆจักบาท กินเที่ยงพอดีเลย นี่ บางดอกก็ดำจนว่าเนาะ แนมยากแท้เด้ครับ เห็ดตับเต่านี่ มีแต่ดอกจุ่มๆเลย เดี๋ยวจังไปผ่าน้ำซองเนาะ ล้างอีกสองน้ำก็พอเลย ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มวายแน่แล้วครับพี่น้อง ที่มันออกใหม่ดอกน้อยๆแนวนี้มันบ่ได้ออกใหม่หลายเด้อครับนี่ มันเห็ดหลงออกจั่งใดบุเนาะ ปกติถ้ามันออกมันสิเป็นแผ่นไปเลยนะ เห็นบ่ที่บ่าวทิวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่น ฮ่มเดียวนั่น บู๊ย จะได้นั่งตูดเอาเนาะ มันหลายแฮง เอาผ่าครับพี่น้องไป เห็ดตับเต่านี่ล้างง่ายๆเนาะ อุ้ย ผ่าเคิ่งก็พอแล้ว อันนี้สองดอกติดกันเลย พอดีคำเลยครับ ดอกเห็ดเพิ่นสิแก่นครับนี่ โอ้โห ได้พอได้แกงนะมื้อนี้ อันนี้ดอกบานนี่แกงแซ่บคือกัน ถ้าดอกจูมมันนี่แกงแล้วบ่มีแล้วครับ ยำกึดๆ อุ้ย แซ่บขนาดเด้ ก็แล้วแต่คนแกงคือกันนะเนาะครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวทิวสิเฮ็ดให้เบิ่งสูตรบ่าวทิวเอง โอ้ พอดีแกง แกงกินคาบหนึ่งพอดีเนาะ บ่หลายแฮง บ่หลายเกินไป เรียบร้อยแล้วครับ นี่ หม้อน้อยหนึ่งพอดี แกงหนึ่ง ไปครับ ไปขั้นตอนต่อไป นี่ครับพี่น้อง พริกกระเทียมครับ ถ้าให้ดีต้องเป็นพริกบ้านเด้อครับ นี่ อันนี้บ่าวทิวบ่มี เอาพริกเขียวๆนี่แหละครับ ตำบ่ต้องตำแหลกครับ โขลกไปเพราะเอาเหยาะนี่เนาะ ส่ำนี้แหละครับ พอดีเลย เก็บผักครับพี่น้อง นี่เป็นผักอีตู่ครับ หรือใบแมงลักเนาะ ปลูกไว้กินเองครับ เอาแต่ยอดมัน โอ้ย หลายแฮงเด้นี่ เบิ่ง ปลูกไว้สี่ห้าต้น กินบ่เบิดดอกครับ ส่ำนี้ โอ้ ได้เก็บนำบ่ โอ้
เหม็นบ่ เหม็นเด้
เก็บซอยนี่ โหดขนาด เบิ่งติล่ะ โอ้ กำหนึ่ง บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้อง ดังไฟก่อน
นี่ดังคือ บ่ดังบ่เป็นก็มี
คนดัง มาครับ เริ่มเลย เฮ็ดใส่หม้อครับ โอ้ย ใส่หม้อหน่อยหนึ่งอยู่ตัวนี้ พริก ตำมาแต่เฮือนแล้ว มาเอาบรรยากาศทุ่งนาครับ เกลือจักหน่อยเนาะ ปรุงเลยก็ได้ครับ ชูรส เบิ่งเอาเด้อครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาร้า น้ำปลาจักหน่อย เติมน้ำจักหน่อยครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ เพราะว่าน้ำมันอยู่ในเห็ดอยู่แล้วเนาะ นี่ใส่ซ้ำนี่จักหน่อย ออกมาหลายพอดี ตอนนี้ถ้าไฟติดก่อนครับ ค้างได้เลยบัดนี้ ไฟติดแล้วครับ ค้างเลย ถ้าเห็ดใกล้สิสุกจักหน่อยจั่งเอาผักใส่เนาะครับนี่ ไปเบิ่งกัน นี่ก็เริ่มเดือดแล้วครับ มาครับ เราสิมาใส่ผักบัดนี้ เอ้ย ผักติ๋ว ผักอีตู่ เก็บตามนานี่แหละครับ คนเนาะ เบิ่งติล่ะครับ ทีแรกน้ำหน่อยๆ โอ้ย หอมขนาดครับ จักหน่อยก็สุกกินได้แล้วนี่ ป๊าดครับพี่น้อง เอ้ย ใส่น้ำหน่อยๆ เนาะ แกงแล้วเอเล่อยู่ครับ เบิ่ง เอ้ย อู้ พอดีเลยครับ อู้ แซ่บขนาด เอ้ย ถ้าสุกอีกจักหน่อยพอดีครับนี่ สุกแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ ผักสุก เห็ดสุกแล้ว บุ้ย เบิ่งพุ้น เอ้ย ตักใส่ถ้วยพร้อมกินแล้วครับ แกงเห็ดฮ้อนๆ เด้อครับพี่น้อง เอาน้ำก่อน เอ้ย นี่ครับ เอาครับพี่น้อง แล้วเด้อครับนี่ เด้อ กินข้าวกับบ่าวทิวครับ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนครับ เอ้ย ยำกึดๆ เลย นี่ครับ โอ้ย ยั่วๆ เลยครับ เอ้ย นี่แมงวันมาแต่บ้านอยู่นาก็มีคือกันเนาะ โอ้ หลายแฮงช่วงนี้ ครับ คลิปนี้บ่าวทิวสิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนล่ะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทิวด้วยครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาปิดคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ